ชุดฉันสวยไหมน้ำพิง
เรียกฉันว่าอะไรนะ
ฉันก็เรียกเธอว่าน้ำพิงไง
ทำไมเธอถึงเรียก
ทำไมฉันถึงไม่เรียกเธอว่าคุณพิง แต่เรียกเธอว่าน้ำพิงน่ะหรอ ฉลาดนี่ คิดสิว่าทำไม
เดี๋ยวนี่มันอะไรกันอะ
ลองคิดดูสิ
รำ
ฉันบอกให้เธอคิดไง
เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมเธอถึงใส่ชุดนอนเหมือนกับฉันแล้วทำไมถึงได้กล้าเรียกฉันแบบนั้น
แล้วทำไมฉันต้องไม่กล้าเรียกชื่อเธอด้วยฮะ ในเมื่อตอนเนี้ย ฉันไม่ใช่อีรำนำคนเดิม แต่เป็นรำนำ ที่กำลังมีทุกอย่างเหมือนกับเธอ แม้แต่เสื้อผ้าเนี่ยก็ยังใส่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีสิทธิ์ ความเป็นเมียเท่าเทียมกัน
เธอพูดอีกทีสิ
คุณพิงขา คุณพิงเคยบอกว่าคุณพิงอ่ะรักรำเหมือนน้องสาวใช่ไหมคะ คุณพิงบอกว่าเราสองคนเหมือนกันที่ไม่มีพ่อ คุณพิงอ่ะสงสารรำ ถ้าเกิดว่า รำขออะไรคุณพิงเนี่ยคุณพิงก็จะให้ ถ้าเกิดว่า รำขอคุณอาเป็นผัวได้ไหมคะ
พูดอะไรอะรำ